สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ 20 มกราคมนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นั้นมีราคาอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งอัปเดตให้ทุกท่านทราบนะครับผมนะสำหรับเหล็กหนาที่อยู่ในกองนะครับผมราคาเท่าเดิม 9 บาทถึง 11 บาทนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหล็กหนานะครับช่วงนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์สูงเนาะคือมันก็จะสวิงขึ้นลงประมาณสัก30ตังค์50ตังค์ประมาณนี้แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยร้านเราซื้ออยู่ 9 บาทจนถึงที่ 11 บาทนะครับผม ต่อมา shelf แบบนี้ซื้อเป็นเหล็กอะไรคำตอบก็คือถ้า shelf แบบนี้นะครับผมซื้อเป็นเหล็กบางนะครับผมเนาะมันไม่มีเหล็กหนาหรอกเนี่ยมันจะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้หมดเลยเพียงแต่มันมาประกอบเฉยๆนะฮะตัวนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทนะครับผม ลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่าถ้าเป็นมอเตอร์เป็นเครื่องยนต์ที่ ไม่ได้แกะซื้อเท่าไหร่ ยกตัวอย่างแบบนี้ อันนี้จะเป็นพวกคอมแอร์เป็นพวกเครื่องยนต์เป็นพวกอลูมิเนียมติดเหล็กต่างๆวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ12 บาท12 บาทนะครับผมเนาะแต่แนะนำนะแนะนำให้แกะมาดีกว่าเพราะถ้าเกิดแกะมาเนี่ยอลูมิเนียมหนาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ45 บาทอลูมิเนียมบางจะอยู่ที่กิโลกรัมละ42 บาทเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำการแกะมาดีกว่าแกะมาดีกว่านะครับขนมปังนู่นหม้อน้ำ เห็นไหมหม้อน้ำรถยนต์หม้อน้ำรถยนต์ครับผม หม้อน้ำรถยนต์วันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ30 บาทนะครับสำหรับหม้อน้ำรถยนต์นะครับผมไปต่อกันดีกว่า ต่อมาเรามาดูกันในฝั่งนี้กันสักนิดนึงนะครับว่าฝั่งนี้นะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะเริ่มจากนะครับผมถ้าเป็นเครื่องซักผ้าแบบนี้ลูกค้าจะถามเข้ามาเยอะนะครับถ้าเป็นเครื่องซักผ้าแบบนี้วันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมเริ่มต้นที่9 บาทเริ่มต้นที่9 บาทนะฮะตัวนี้จะค่อนข้างเห็นภาพชัดนะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าอลูมิเนียมติดเหล็กอลูมิเนียมที่ยังไม่ได้ทำการแกะแยกชิ้นส่วนนะครับที่เป็นติดเหล็กมาเป็นเครื่องแบบนี้เนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ45 บาทแต่แนะนำนะครับยังไงก็ต้องแกะมาเลยแกะมาเลยนะครับผมเนาะแกะมาจะได้คุ้มกว่านะครับผมไปต่อไปต่อ อันนี้เป็นพวกของเล่นเด็กนะรถของเล่นต่างๆพวกนี้ขายได้หมด CD DVD CD DVD นะครับแนะนำให้ทำการนะครับแกะกล่องก่อนนะครับผมเนาะแกะเปิดกล่องเอาแผ่นแยกออกมาแผ่นจะอยู่ที่กิโลกรัมละ12 บาทนะครับส่วนพวกกล่อง CD ต่างๆเนี่ยจะมีอยู่2เนื้อถ้าเป็นพลาสติกกรอบจะอยู่ที่1 บาทถ้าเป็นพลาสติกเหนียวนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมมีตั้งแต่4 บาทจนถึง5 บาท 50นะครับผมเนาะฝากติดตามด้วยนะอันนี้จะเป็นลักษณะของ CD ที่ทำการแกะแยกมาละนะอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ12 บาทนะครับผม ไปต่อ ขาวดำช่วงนี้ราคาถือว่าดุมาก กระดาษขาวดำวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม10 บาท 50 10 บาท 50นะครับผมนะคุ้มมากขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ช่วงนี้เป็นพวกที่เขากำลังเคลียร์พวกเอกสารต่างๆกันเนาะเอกสารทำลายบริษัทเราสามารถรับซื้อได้ออกหนังสือรับรองได้มีหนังสือใบอนุญาตทุกอย่างครบนะครับถ้าเกิดหน่วยงานใดนะครับที่ต้องการเอกสารทำลายก็สามารถเข้ามาคุยกันได้เนาะเอกสารทำลายวันนี้เริ่มต้นซื้อนะครับที่กิโลกรัมละ2.50 บาทนะครับผมเอามาหน้าร้านเนาะอยู่ที่2.50 บาทสามารถเอามาขายได้นะครับสำหรับพวกเอกสารทำลายต่างๆนะ พลาสติกในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นพวกขวดแชมพูสบู่ต่างๆวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ5.50 บาทนะครับผม5.50 บาทเนาะ จอทีวีแบบนี้จอทีวีแบบนี้นะฮะหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่จอละ10 บาทนะครับจอละ10 บาทนะครับผม ไปเดินทางต่อดีกว่า โทษนะครับอันขอโทษ กระดาษแข็งกล่องน้ำตาลวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ3.30 บาทนะครับผมสำหรับกระดาษแข็งกล่องน้ำตาลนะอันนี้ราคามันปรับลงมา20 ตังค์นะครับผมเดี๋ยวตอนบ่ายนี้เราต้องมาถ่ายโฆษณาด้วยนะครับผมเนาะเพราะราคามันเปลี่ยนนะ สำหรับอันนี้จะเป็นพวกกระดาษย่อยกระดาษสี กระดาษสีกระดาษย่อยแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่2.50 บาทนะครับผม2.50 บาทเนาะ2.50 บาทวันนี้ทางโซนหลังเนี่ยเราจะเข้าไปไม่ได้เนื่องจากว่าเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่นะครับผมเนาะอันนี้ต้องระวังเนาะแพ็คใสอย่างที่เครื่องของพี่สันกำลังอัดอยู่นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6.50 บาท 6.50 บาท พี่สันครับปีนี้พี่สันอายุเท่าไหร่ครับพี่43เมื่อวานมีคนขอสมัครงานกับเราเขาถามว่าเกิน40ได้ไหมได้พี่สันยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับผมเนาะ ไปดูในนู้นไปดูในคอกนู้นไปคอกนู้นกัน มาตามมา ท่อ PVC สีฟ้านะครับผมวันนี้หน้าร้านนะฮะพวกท่อฟ้าแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม3 บาท3 บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกท่อขาวแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมสำหรับท่อขาวเนาะท่อเหลืองก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ2 บาทนะครับราคามันจะลดหลั่นลงไปนิดนึงเนาะแล้วก็ในหมวดของทีวีเมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะครับว่าตัวละ10 บาทแต่ถ้ายังเสียบไฟเปิดติดแนะนำให้เอาไปขายกับช่างดีกว่านะครับแนะนำให้ไปขายกับช่างดีกว่าจะได้ราคาที่ดีกว่านะครับผมเนาะ อันนี้ถุงเริ่มเละอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเรียกพนักงานของเรามาจัดการเนาะอ่ะต่อมาแบตเตอรี่ รถยนต์สีขาววันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ25 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ25 บาทถ้าเป็นแบตดำแบบนี้จะอยู่ที่19 บาท19 บาทเนาะแล้วก็จะมีแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ22 บาท22 บาทนะช่วงนี้ราคาแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะเดี๋ยวเราไปปิดหน้าบ้านกันดีกว่านะครับผมเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปดูหน้างานรีสอร์ทที่จะเปิดใหม่ที่วังทองนะครับผมเนาะ เป็นรีสอร์ทที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจ้างวานให้เรานะครับไปดูแลในเรื่องของ marketing ให้เนาะเราก็ต้องไปดูหน้างานว่าโอเครีสอร์ทนี้เราควรจะ present represent ยังไงนะครับผมที่จะทำให้เขามีลูกค้าเยอะนะเพราะว่าต้องบอกกันนะบริษัท CW ของเรานะครับผมนอกจากจะเป็นร้านของเก่าแล้วนะเรายังมีธุรกิจที่เกี่ยวกับ wellness ก็คือเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมเนาะมีสาขาที่พิษณุโลก ที่ชลบุรีที่กรุงเทพสามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็ธุรกิจเราก็จะมีธุรกิจที่เป็น media ด้วยเนาะรับผลิตในเรื่องสื่อ media ต่างๆแล้วก็เป็นธุรกิจที่รับว่าจ้างในการเข้าไปเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการบริหารธุรกิจนะครับผมแล้วก็เราก็รับค่อนข้างหลากหลายธุรกิจอยู่เนาะโอเค ก่อนจากกันผมฝากนิดนึงว่าช่วงนี้ราคาของเก่านะครับมันอยู่ในช่วงที่มันสวิงค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้าสอบถามและติดตามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมสำหรับใบราคานะจะถูกโพสต์ไว้ที่หน้าเพจ Facebook กับ YouTube นะครับพิมพ์ได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมนะแล้วก็ร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับและสำหรับลูกค้าของเราที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเช่นไม่มีคนช่วยยกไม่มีรถช่วยขนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเราก็จะมีบริการนะครับผมออกไปจัดเก็บให้นะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับลูกค้ารับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เล็กน้อยก่อนจากกันเนาะตอนนี้รับสมัครพนักงานหลายอัตรามากเลยร้านของเก่าต้องการพนักงานยกของนะครับต้องการทีมงานเพิ่มเติมนะอีกประมาณ5อัตรานะครับผมเนาะสำหรับบริษัทมีเดียของผมผมยังรับสมัคร editor กับกราฟิกนะครับผมอีก2อัตรานะครับแล้วก็บริษัท wellness นะครับผมรับสมัครนักกายภาพบำบัด full time นะครับผมตอนนี้นะครับทุกธุรกิจของเรารับสมัครทีมงานเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ